ซุปปลาเราก็ต้องมีปลาครับผม ขโมยปลาทูแมวเลย ซุปปลาโอระหว่างรอมาม่า สุก มากินก้อยกันครับผม ก้อยไหลลุยไปด้วยกันเลย ครับ อร่อย น่าจะเป็นก้อยกบครับผม ฝีมือพ่อ ก้อยกบฝีมือพ่อครับผม กับพริก หวกหู พริกหวาน พริกหอม ผักแป้นปลูกเอง หลกมาได้หดหัวครับผม แป้นในกระถาง ก้อยกบให้คม อุ้ย ปลูกมา มาครับโอ้ แบบนี้สลายคอมบุพร้อมครับผม ตอนเทลงบ่เห็นมีแต่ถึงน้ำร้อนแล้วมีฮอดต้นหอม เทซุป ซุปปลาแซ่บมาก อยากสัมผัสเส้น โอ้ย ลายๆอยู่ว่างูเลยครับนี่ปลาคอใหญ่ในเฮ็ดแดดเดียวโอ้ยขาดเลย สุด เส้นสุดยอดเลย หอม หอม <coughs> อร่อยมากเลยอย่างมากมายมหาศาล ทุกที่ผมสอบไปมีโซะให้ ไข่กิ้งได้ มาปลาทู บ่เข้าครับผมเครื่องโคตรดีเลย ซุปเทพต้องสอนใหญ่ครับผม ไข่ แซ่บมาก เลยยังมากมายมหาศาล เส้นน้ำซุปดี ไม่ต้องไปฮอดญี่ปุ่นเลยรสนี่จบ ทู เพิ่มเส้นนี้ลงไปในสุดยอดครับผม แต่จากชิมรสชาติ นะครับ สุดยอดมาก ญี่ปุ่นแท้ ยังไม่ออกมาอีก ครับ สลาย บุ นัวแทนผงชูรสเลยครับสาหร่ายอันนี้ ปลอดภัย นี่ครับสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนซ้ำนี่ก็อิ่มมาเลยครับผม ถือแหหาปลาห่อเจียวบองไปน้ำนี่ อื้อหือ